ยังไม่จบเลยครับพี่
โลตัสสาขาบางนาตราด สวัสดีค่ะ เรียนเชิญผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะ วันนี้โลตัสสาขาบางนาตราดได้นำผ้าห่มซานริโอ ขนาด 40 คูณ 60 นิ้ว มากมายหลายรายการออกมาจัดโปรโมชั่นแสนพิเศษ ราคาเพียงผืนละ 99 บาท อาทิเช่น ผ้าห่มโมเมนโต ลายซานริโอ ชินาโมโร ผ้าห่มโมเมนโต ลายเมโลดี้ ผ้าห่มโมเมนโต ลายคุโรมิ ผ้าห่มโมเมนโต ลายฮัลโลคิตตี้ ทั้งหมดนี้ราคาเพียงชิ้นละ 99 บาท สำหรับท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดที่สนใจ ขอเชิญเลือกชมมาเลือกซื้อได้ที่แผนกค่ะ รู้สึกดีๆทุกวันที่โลตัส ขอบคุณค่ะ